สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ หัวค่ำๆนะครับ ใครยังไม่หลับไม่นอนนะครับ ชมพระกันครับผม ราคาแบ่งปันเช่นเคยครับ FC กับช่องทางนี้นะครับ วันนี้มี หลวงพ่อเงินมา2องค์เนาะนะครับ เป็นพิมพ์นิยม แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสมเด็จนะครับ มีชิ้นส่วนครึ่งองค์ เนื้อจัดๆดูง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ FC นะครับผม ได้ไม่เยอะ ก็เพิ่งจะเดินทางถึงบ้านเนาะนะครับ ออกไปแต่เช้านะครับ หาได้ประมาณนี้ครับ FC นะครับ ทักทายทุกท่านนะครับผม ทักทายทุกท่านนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านครับ มาชมกันครับผม ราคาแบ่งปันครับ FC นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ ฟอร์มสวย ถูกพิมพ์เลยนะครับ เนื้อก็จัดดีครับ เก่า เก่านะฮะ ปรับไฟนิดหนึ่ง ส่องให้ชมกันเลยนะครับผม อันนี้มาเดิมๆนะครับ มีคราบแป้งขึ้นหน่อยๆเนาะนะครับ คราบจากการใช้ด้วยอะไรด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ปัดไม่ได้ล้างเลยครับ นี่ครับ FC องนี้พิมพ์สวยนะครับ นี่โครงพิมพ์สวยมากเลยครับ FC เห็นไหมฮะ เส้นอาสนะนะ เส้นรองชัดเลย เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ FC พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อเน่าๆดีครับ เป็นพระถูกพิมพ์นะฮะ ฟอร์มสวย นี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์คมดีจังนะฮะ นี่ เนื้อก็หนึกนุ่มนะฮะ หนึกนุ่มเน่านัวเลยครับ นี่ เห็นไหมฮะ พระสวยดีนะครับ FC นี่ ชมดูนะครับ วันนี้ EP นี้ไม่เยอะนะครับ FC นะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใครไวใครได้นะ ไม่รับจองนะครับ ไม่รับจอง ไม่รับประกันนะครับ เอาที่ชอบนะครับผม ขอคนที่พร้อมนะครับ นะฮะ พร้อมจ่าย พร้อมโอน พร้อมซื้อเนาะนะครับผม นะ ชมกันนะครับ มีไม่เยอะแต่เน้นๆนะครับผม นี่ สวยนะฮะ อันนี้ถ้า ล้างเปิดผิวด้วยน้ำอุ่นท่าหน่อยจะสวยมากนะครับ นี่ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ได้มาแบบนี้เลย จัดแสดงเลยฮะ จัดแสดงกันแบบนี้เลยครับ FC เผื่อท่านใดชอบพระเดิมๆเนาะ นี่เห็นไหม เส้นนี้คมกริบเลย พระคมนะครับ ฐานคมชัดลึกนะฮะ เผื่อท่านใดที่ชอบพระเดิมๆเนาะนะครับ ก็จะ คงไว้ซึ่งสภาพนี้นะครับ นี่ชมด้านข้างครับ FC เก่าปึ๊กเลยครับ เนื้อก็ตุบตับดีนะครับผม นี่ฮะ ด้านข้างครับ นี่ครับ นี่ครับ FC องค์นี้นะครับฟอร์มสวยพิมพ์ดีอย่างนี้นะครับ เปิดเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี พิมพ์สวยเนาะไม่ค่อยเจอนะพิมพ์อย่างนี้ เอาเท่าไหร่ดี เอาไวๆ FC 9,500 แล้วกันครับเคปหน้าจอนะ 9,500 ครับ นี่หลังสวยนะครับ เอาไวๆนะครับนี่ดูหลังนะครับจริงๆพระแบบนี้ขายเป็นหมื่นได้นะครับ FC เห็นไหมฮะ เอา 9,500 แล้วกันครับผมเลขสวยๆนะครับ 95 ดูหลังนะครับตุบตับดีนะครับ FC ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้นะครับ ดูให้มีมุมมีทางนะครับผมสำหรับท่านที่จะซื้อไปต่อมือก็นะครับมีกำไร มีกินแน่นอนครับนะฮะพระสมเด็จนี่นะครับ มีกินแน่นอนนะครับราคานี้เอาไปออกต่อได้ครับ เพดานสูงนะพระราคาหลายๆล้านนะครับ ผมปล่อยแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม ถือว่าไม่แพงนะครับ นี่เปิดหลักหมื่นนี่ไม่น่าเกลียดนะพระองค์นี้นะครับผมเปิดแค่ 9,500 นะครับ FC นะครับซื้อมาก็ทุนพอสมควรครับต่อดีๆนะครับต่อดีๆผมแบ่งได้นะครับอย่าให้ถูกเกินไปเนาะพระแบบนี้นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ 9,500 ครับ FC ว่ากันไปนะครับผม ต่อให้สมราคานิดหนึ่งนะครับ มาถึงองค์ที่2นะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันครับแต่ว่าเป็นบางขุนพรหมเนาะนะครับผมนี่หลังสวยมากเลยครับ เห็นไหมฮะ โอ้โหหลังนี้โซนผ้าแท้เลยครับ นี่พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับกูเก่า นี่ก็ผิวเดิมๆนะครับ FC เห็นไหมฮะตรงนี้ถ้าปัดถ้าล้างซะหน่อยเนาะสวยเลย วันนี้เอาพระผิวเดิมมานะครับได้มายังไงอย่างนั้นเลย นะฮะไม่มีการล้างไม่มีการเช็ด นะครับ นี่ เอาเดิมๆมาเลยนะครับเผื่อ FC ท่านใดชอบพระเดิมๆนะครับ นี่ฮะฟอร์มสวยนะครับพิมพ์สวย ฟอร์มดีเนื้อได้นะครับ FC คัดมาแล้วนะครับผม นะครับ คือทุกวันนี้ที่ได้พระน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยได้มาหรือได้มาน้อยเนี่ยเพราะผมคัดนะครับ พยายามคัดให้ดีที่สุดนะครับถึงจะซื้อมานะครับ FC มันก็เลยได้จำนวนน้อยนะครับ คือบางทีมันก็แพงนะครับแพงแล้วซื้อไม่ได้ก็ต้องยอม นะครับก็ต้องเอาที่เราซื้อได้นะครับซื้อมาแล้วก็ต้องแบ่ง FC ได้ด้วยนะครับ นี่ดูข้างนะมันมากครับ FC เห็นไหมฮะ คือซื้อมาแล้วผมมาแบ่ง FC ไม่ได้ผมก็ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่ามันก็ ติดมือนะครับผม นี่ด้านบนนี่มีการฝนเข้าขอบหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะเนื้อดีมากครับ FC นี่ครับโอ้โห ซื้อมาก็ต้องแบ่งปันกันต่อได้เนาะนะครับ ซื้อมาแบ่งต่อใครไม่ได้เต็มมือ ล้นมือนี่ผมก็ไม่ซื้อนะนี่เห็นไหม โอ้โหดูฮะ ซื้อไม่ได้กลัวเก๊นะครับผมซื้อพระนะครับไม่กลัวเก๊แต่กลัวขายไม่ได้อย่างเดียวนะครับ กลัวติดมือนะครับกลัวติดมืออย่างเดียวภาษา วงการพระเครื่องเรียกว่าติดมือนะครับ โอ้โหดูคราบครับเป็นสีมันมากครับองค์นี้ องค์นี้จัดว่าเป็นพระหลังสวยนะครับนี่ จุดขายอยู่ที่หลังครับ FC เห็นไหม อย่าพลาดนะครับองค์นี้นะครับผมว่าแป๊บเดียวไปแน่นอนพิมพ์ใหญ่บางพรมนะครับ ฟอร์มสวยแบบนี้นะครับมีแย่งกันแน่นอนดูหลังครับ FC ใครไวใครได้นะครับแน่ นี่ต่อดีๆนะครับต่อดีๆจบไวๆ เอาไปเลย พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมองค์นี้ นี่ดูหลังครับ FC โอ้โหผมพลิกหลังมานี่ผมซื้อเลยนะครับ ไม่คิดเยอะเลยเห็นหน้าเห็นหลังจบ คือสมเด็จบางทีหน้าได้หลังไม่ได้ก็จบนะ ซื้อไม่ได้นะครับ อ่ะพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับบางขุนพรหมเอาเท่าไหร่ดี เอาไวๆเลขกลมๆเท่าองค์เมื่อกี้นะครับ 9,500 ครับ FC เนี่ยภาพบิดๆงอๆนี่ดีจัง มีโอกาสแท้สูงนะครับ FC นะครับบิดๆงอๆนี่เห็นไหมนี่พระเขาจะงอๆบิดๆนะสไตล์บางขุนพรหมนะ พระเขา กดพิมพ์หมาดๆยังไม่ทันแห้งดีแล้วไปตากนะครับ ไปตากไปอะไรก็เกิดการบิดงอนะครับเนี่ยฮะพระมีเสน่ห์นะครับตรงนี้ เปิดหลุดหรือเปล่าไม่รู้ นะครับยังไม่ได้ส่องดีแล้วผม นะครับส่องด้วยความงวงเงียก็ตื่นเช้าง่วงนอนเจอก็ต้องสับเลย 9,500 ครับ FC เอาไวๆนะครับผมพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมฟอร์มนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ พระบิดบิดงองอเนี่ยนะครับไม่ค่อยเจอ นะถ้าเจอมักจะดีนะครับนะฮะตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกมาเนาะ บางขุนพรหมพระจะบิดบิดงองอ นี่ก็เป็นดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ก็มาเดิมๆนี่เจ้าเดียวกันกับองค์เมื่อกี้นะครับ บ้านเดียวกันนี่เป็นพิมพ์สังกติหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ ผมไม่ค่อยแม่นพิมพ์เท่าไหร่นะแต่เนื้อเนี่ยโหสุดติ่ง เห็นเนื้อแล้วต้องซื้อครับ FC เห็นไหม มีคราบกูด้วยนะครับเห็นไหม มันมากครับ เอาว่าใครดูใช่ดูชอบนะครับจัดไปนะครับตรงนี้โหดูเนื้อนะครับ FC นี่ซื้อเพราะเนื้อนะครับ พิมพ์ไม่เท่าไหร่ดูเนื้อไว้ก่อนนะพระนี่มันผมเห็นของเซียนก็เพี้ยนกันเยอะนะครับ มีเพี้ยนแน่นอนครับนะครับ พระเนื้อผงเนี่ย นี่ฮะ เพราะของเก๊ทุกวันนี้ก็ทำพิมพ์ได้เป๊ะนะครับ FC นะครับอย่าลืมนะ พิมพ์ก็ถอดได้หมดแล้วนะครับนะฮะแต่เนื้อทำไม่ได้นะครับสมเด็จเนี่ย เพราะว่ามวลสารในต่างๆสูตรในการผสมในต่างๆนะ ทำไม่ได้นะครับ นะผมเลยต้องเอาเนื้อไว้ก่อน พิมพ์ค่อยว่ากันนะครับเห็นเนื้อไหมฮะโอ้โห สุดติ่งครับ FC นะครับ สุดจัดประหลัดบอกเห็นไหมฮะ นี่ฮะ เนื้อแบบนี้ต้องซื้อนะครับ FC นะครับพลาดไม่ได้นะครับ นี่เจอแล้วไม่ซื้อนี่นอนไม่หลับมีคราบหน่อยๆเห็นไหมครับ โอ้โห ชัดเลย ชัดไหมครับ นี่ นี่ฮะ โอ้โห นี่ ส่องกันเพลินเลยครับตรงนี้นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับด้านข้างครับ FC โอ้โหนี่ฮะ คล้ายๆองค์เมื่อกี้ฮะเนื้อนะครับ นี่องค์นี้เนื้อจะสวยกว่าองค์เมื่อกี้ด้วยนะครับ สวยกว่าพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้เนื้อนะครับ ดูเนื้อครับ FC นี่ดูฮะ นี่ โอ้คาบนี่เด็ดเลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับแน่นๆนะครับ ผมจะตัดแน่นๆนะครับ มวลสารน้อยนะครับเวลาตัดมันก็เลยไม่ครูดนะ ก็เลยไม่เกิดโพรงไม่เกิดรอยครูดนะครับ เนื้อเขาจะแน่นแก่ปูนนะครับผม ตัดก็จะแน่นๆนะครับตึงๆผ้ามีน้ำหนักดีนะครับ FC นี่ชมด้านหลังครับ ตรงนี้จุดขายอยู่ที่เนื้อนะครับ FC นะครับผมซื้อเพราะเนื้อ เห็นไหมครับโอ้โหคาบสวยด้วย นี่ แห้งๆแกร่งๆนะครับแต่แฝงด้วยความหนึบนุ่มนะครับผม นะครับ FC นี่ฮะ โอ้ด้านหน้านี่สวยมากตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เปิดเท่าไหร่ดี นะครับเปิดสัก 8,500 แล้วกันนะ FC ซื้อได้เท่าไหร่ต่อนะครับนะ 8,500 ครับแคปหน้าจอนะครับ นะครับไม่ต้องมาถามนะครับว่าเปิดเท่าไหร่นะครับ รบกวนฟังนิดหนึ่งนะครับผมช่วยดูคลิปแล้วก็ฟังนะครับ นะครับตาดูหูฟังนะครับผม ผมบอกราคาไว้ในนี้แล้วเนาะบางทีหลายท่านก็ต้องมาถามผมอีกทีเปิดเท่าไหร่แสดงว่าท่านดูคลิปไม่ครบนะครับผม ค่อยๆดูครับอย่ารีบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ กลัวไม่ทันเขา <laughs> หลายท่านบอกกลัวไม่ทันก็สักทีเข้าใจครับเข้าใจแต่ว่าท่านก็ต้องดูให้มันละเอียดเนาะ นะครับ ไม่ต้องรีบถ้าพระจะเป็นของเรานะ ไม่ต้องรีบนะครับดูให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะอย่าวู่วาม ดูให้ชอบให้รักก่อนนะครับ ของนี้พิมพ์อะไรเอ่ยฐานแซมเนาะ ฐานแซมวัดระฆังองค์นี้สวยนะครับฟอร์มสวยนะครับฟอร์มสวย นี่ นะหลายท่านไลฟ์ ลงคลิปขายกันเยอะแต่ก็ไม่บอกราคานะครับผมบอกเลยผมเปิดเผยเลย ผมไม่มีหมกเม็ดนะครับเมื่อก่อนผมก็หมกเม็ดนะ <laughs> ผมก็ตามเขาตอนนี้ผมไม่ตามใครนะ สไตล์ผมคืออย่างนี้เลยนะครับไม่เลียนแบบใครนะครับใครจะเลียนแบบก็ไม่ว่านะครับเราไม่ว่ากันนะ นะครับถือว่าแล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับผมเปิดราคาเลยนะครับให้ FC ได้รู้กันไปเลยนะว่าซื้อได้ไหมซื้อได้เท่าไหร่ นะครับเปิดใจกันไปเลยนะครับไม่มีหมกเม็ด ฐานแซมองนี้ฟอร์มสวยเนื้อดีนะครับ FC ดูฮะเนื้อตุ๊บตับเลยครับโซนวัดระฆังนะครับ พระสวยเลยแหละนะครับ FC ดูให้ดีนะครับหนึกนุ่มแล้วก็มวลสารตุ๊บตับเลยทีเดียวนะครับฟอร์มสวย พิมพ์สวยอันนี้ครบสูตรนะครับองค์นี้นะครับ ได้ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อเลยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคลงตัวนะครับผม จัดว่าลงตัวนะครับนะเห็นชั้นไหมครับโอ้นี่เนื้อแน่นปึ๊กเลยครับ FC นี่ เห็นเนื้อไหมครับเนื้อดีพิมพ์ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นี่มีรอยแต่งพิมพ์นะฮะเห็นยังเดิมๆนะฮะ นี่ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะเอกลักษณ์วัดระฆังนะครับมวลสารก็เยอะเนาะเวลาตัดมันจะครูดๆนะมวลสารก็จะเป็นก้อนๆจะครูดแล้วก็จะเป็นรอยนะครับ เกิดเป็นรอยจะไม่เหมือนบางพรมเนาะ นี่ครับ เป็นโพรง นะครับเป็นโพรงที่เกิดจากมวลสารหลุดไปนะครับเวลาตัดเนาะ นี่ นะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับสไตล์วัดระฆัง นี่นะครับ FC นะสังเกตไหมฮะมีความแตกต่างจากบางพรมเนาะนะครับ นี่บางพรมจะเรียบๆแน่นๆนะครับ เนื้อเขาละเอียดบางพรมเนาะ วัดระฆังเนื้อก็จะโซนหยาบ เนี่ยเป็นโพรงนะครับ อ่ะฐานแซมตรงนี้นะครับเปิดเท่าไหร่ดีสวยแบบนี้นะครับเอาไวๆ เอาไวๆ 9,500 ครับ FC พระฟอร์มสวยเนื้อดีนะครับนะถูกพิมพ์ด้วยนะฐานแซมเอกลักษณ์วัดระฆังคือบานบนสอบล่างนะครับด้านบนกว้างกว่าด้านล่างนะครับผมนะเอกลักษณ์เขานะครับ นะครับ มีด้านหลังนะครับ FC นี่ตุบตับเลยครับ นี่ห้องนี้มวลสารเนื้อจัดนะครับแก่มวลสาร เห็นไหมฮะเนื้อจัด นี่ ตุบตับเลยครับเห็นก้อนไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหหลังก็สวยหน้าก็เด็ด นะครับ หลังก็สวยหน้าก็ดี เอาไวๆด้านข้างจมแล้วเนาะอ่ะนี่แหละครับ FC เมื่อกี้ผมเปิดเท่าไหร่ 9,500 เนาะนะครับ 9,500 ครับ FC แคปหน้าจอและทักมา ด่วนๆนะครับผมใครไวใครได้เนาะนะครับมา นี่ฟอร์มสวยทุกองค์นะครับวันนี้นะครับเนื้อดีฟอร์มสวยนะครับ คัดมาแล้วคัดมาแล้วนะครับ FC คัดมาให้แล้วองค์นี้นี่ ครึ่งองค์แต่จัดว่าเด็ดนะครับ FC ชมดีๆนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูเนื้อนะครับโอ้โหดูเนื้อนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะโอ้พิมพ์ใหญ่ ตุบตับเลยครับ FC ครึ่งเดียวก็ได้เรื่องเลยนะครับ เห็นครึ่งเดียวอย่างนี้แพงนะผมซื้อแพงนะครับ บางทีซื้อแพงกว่าเต็มองค์อีกนะครับด้วยความชอบส่วนตัวนะครับผมชอบเก็บพวก ชิ้นส่วนหักๆนะฮะมันดูแล้วมันมีเสน่ห์ น่าค้นหานะครับนี่ ชวนติดตาม นะครับผมดูเนื้อนะครับ นี่มันได้ส่องอะไร หลายแบบหลายอย่างเนาะนะครับได้เห็นเนื้อในที่แตกหัก ร่องรอยต่างๆนะครับนี่ นี่ครับ ใครที่ชอบเหมือนผมนะครับจัดไปนะครับนี่ อันนี้ครึ่งองค์นี้ก็ด้านหลังไปแกะเป็น พิมพ์คะแนนได้นะครับ FC นะครับ แกะเป็นพิมพ์คะแนนได้นะครับ เนื้อจัดนะครับตรงนี้นี่รอยหักนะครับเห็นไหมครับ หักเก่านะครับหักเก่าแล้ว ชมด้านข้างครับ FC นี่ฮะโอ้มันมากครับดูข้างนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ นี่ นี่นะฮะ ส่องกันจะๆให้เห็นกันไปเลยราคาก็เปิดกันไปเลยนะครับผม เปิดกันไปเลยนะครับ นี่สไตล์ผมเป็นแบบนี้ครับ ไม่เลียนแบบใคร เปิดใจกันไปเลยนะครับผมนี่ ซื้อได้เท่าไหร่จะได้รู้กันไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ มาชมด้านหลังโอ้โหนี่ เด็ดขาดบาดใจเห็นไหมฮะ นี่ ส่องตาเหลือกตาปลิ้นนะครับ FC รับรองว่าส่องเพลินส่องมันนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะโอ้โหนี่ฮะ เด็ดจริงๆนะครับตรงนี้ นี่ มันมากครับ FC ชิ้นส่วนท่อนล่างนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เปิดไวๆเอาไวๆ เปิดอยู่ที่ 6,500 ครับ FC นะครับ 6,500 นะครับอันนี้ถ้าเต็มองค์นี้นี่คุยยังไม่รู้เรื่องนะ ถ้าเต็มองค์นี้ผมเปิดเป็นหมื่นเลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะด้วยเนื้อแบบนี้เนาะ อ่ะใครไหวเท่าไหร่ยังไงทักมานะครับแคปหน้าจอนะ รบกวนแคปหน้าจอแล้วก็บอก EP นะครับผมเนี่ยจะดีมากเลยครับ แคปหน้าจอแล้วส่งมานะครับ บอก EP ด้วยนะครับผมนะ สำหรับท่านที่ ไม่ได้ทักไลน์โทรมานะครับ ก็ได้นะครับ แต่บอกนิดหนึ่งว่าเป็นองค์นั้นองค์นี้ EP นั้น EP นี้นะครับ ผมจะได้รู้เนาะนะครับ องค์ที่เท่าไหร่พิมพ์อะไรจะดีมาก นะครับ จะได้ค้นหาให้ถูกว่าอยู่ไหม ราคาเท่าไหร่ ราคานี้ผมบอกไปแล้วนะครับ FC นะครับ อยู่ที่ท่านจะซื้อเท่าไหร่ นี่มาถึงพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโหเนื้อโหดจัดประหลัดบอก แห้งแก๊กเลยครับ นี่ พิมพ์อาจจะไม่เข้า 100% นะครับ เนื่องด้วยพิมพ์ A เนี่ยมีตาพระอินทร์เนาะ แต่นี่ไม่มี แต่ด้วยความมันของเนื้อนะครับ ต้องซื้อนะครับ ความเก่า เอาเก่าไว้ก่อนนะครับ พิมพ์ไม่ได้เอาเก่าไว้ก่อนนะครับ FC ต้องเก่าไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ดูเนื้อนะครับ นี่ โอ้โห ดูครับ FC <coughs> ขออภัยครับ คอแห้ง นี่ เห็นไหมฮะ โอ้แหกแก๊กเลยครับ FC เห็นไหมฮะ นี่ สวยนะ เนื้อสวยครับ เห็นไหมครับ เก่าไหมเก่านะครับ เก่าธรรมชาติด้วยนะครับ แห้งสนิมนี่หูนะครับ นี่สนิมยังกับตะบันหมากเลยครับนะเหมือนตะบันหมากคนแก่ นะมันมากครับ FC นี่ตรงนี้ตาพระอินทร์ไม่ติดนะครับ นี่ แต่ด้วยเนื้อนี่ต้องซื้อนะครับ FC นะครับ เอาเนื้อไว้ก่อน พิมพ์ไม่ 100% เอาเนื้อไว้ก่อนนะครับ ดูสนิมครับ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว นี่ครับ แห้งนะครับ เหลืองแห้งๆนะครับคราบจากการใช้คราบเบ้าอะไรนะ มีครบเลยครับตรงนี้นะครับ ครบองค์ประกอบ ดูเนื้อนะครับ FC นี่ เนื้อแบบนี้นะครับ ใส่ตลับทองงามๆเนาะ โอ้โห เด็ดเลย เกิดเลยนะครับผม <coughs> นี่ฮะ โอ้โห ดูฮะ FC เอาเนื้อไว้ก่อนนะ ต้องเก่านะครับ ดูเนื้อนะครับ แห้งๆ เหลืองแห้งๆนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองๆแห้งๆนะครับ นี่ โอ้โห เก่าไหมฮะ เก่าเนาะ นี่ โอ้โห สุดติ่งกันนะครับ นี่ บอกเลยเก่าจริง นะฮะชมใต้ฐานนะครับ FC นี่ ตะไบเก่าๆล้มๆนะครับตะไบแห้งตะไบ ล้มหมดแล้วนะครับนะฮะก้นสวยด้วยครับ FC นี่ โอ้โหมันมากครับบอกเลยตรงนี้นะครับพิมพ์นิยม A นะครับ เฮ้อเปิดเท่าไหร่ดี FC เอาสัก 8,500 เนาะนะครับไม่แพงหรอกพันหลักล้านเนาะนะครับสวยนะเนื้อสวยมากเลยครับ FC แคปหน้าจอแล้วทักมาคุยครับ 8,500 ครับ FC นะครับไม่แพงนะครับฟอร์มดีขนาดนี้นะครับ 8,500 นะครับ ใส่ราคามาเลยนะครับส่งรูปแคปรูปมาแล้วก็ใส่ราคาปังมาเลยนะครับ เท่านี้ได้ไหมนะครับปังเขาให้เลยครับสับเลยนะครับ ได้กำไรนี้ผมแบ่งเลยนะครับ FC ไม่หวงนะครับไม่ดึงนะครับเอาไว้เป็นลูกค้ากันเรื่อยๆอันนี้เป็นพิมพ์นิยม B นะครับเมื่อกี้ A อันนี้ B นะครับ อันนี้พิมพ์ก็ค่อนข้างเข้านะครับแต่ว่านิ้วมือเขาจะ ไม่ชัดแค่นั้นเองพิมพ์ B พิมพ์ B นี่จะมีมือรองนั่งนะครับนี่ก็เก่ามัน เนื้อยังขันลงหินเลยครับ FC จะส่องให้ชม จัดมากครับนี่ดูเนื้อนะครับ แห้งเลยครับนี่ โอ้โหดูนะนี่ สุดติ่งกันนะครับตรงนี้สวยนะอย่ามองข้ามนะครับนี่เบ้าตาใหญ่ๆนี่นะ โอ้ แห้งนะครับเนื้อจะแบบออกขันลงหินเลยครับตรงนี้นะครับองค์เมื่อกี้ออกทองเหลือง เนี่ยตรงนี้ขันลงหินนะครับนี่ดูเนื้อนะครับ ปึกครับ FC พระล่ำนี่จังไม่ผอมนะครับสมส่วน ดูหน้าตานะครับ นี่ ด้านข้างล่ำบึกเลยไหม แห้งนะครับเนื้อแห้งเก่า นี่ตะไบเก็บ มีตะไบเก็บ นะเนื่องจากเบ้าอาจจะ เบ้าแตกเบ้าไม่สวยนะครับนี่มีเนื้อเกินเขาก็จะใบเก็บนะครับ แต่ตะไบนี่เก่าแล้วนะตะไบแห้งนะครับตะไบล้มหมดแล้ว นี่ จะมีเสน่ห์คนละแบบกับองค์เมื่อกี้เนาะนะครับ ไม่เบลอนะมาแล้ว ชัดไหมครับ นี่ฮะแห้งนะครับ FC องค์นี้พูดถึงว่าฟอร์มเขาสวยพิมพ์เขาถูก นะครับพิมพ์ถูกกว่าองค์เมื่อกี้นะครับแต่ว่าองค์เมื่อกี้ได้เนื้อสวย นะครับ นี่คนละแบบ อันนี้ก็เนื้อโหดนะครับ FC นี่นะแห้งนะครับ แต่เป็นโซนขันลงหินนะครับผมองค์เมื่อกี้จะทองเหลือง นี่ครับ เก่านะไม่ใช่ไม่เก่านะครับนี่ ชมใต้ฐานครับนี่แต่ใบมันๆแห้งๆนะครับ นี่ พระก็มีผ่านการล้างการใช้มาบ้างนะครับ FC อ่ะใครชอบนะครับ ของเมื่อกี้ 8,500 องค์นี้เอา 6,500 ครับ FC นะครับ 6,500 เอาไวๆ ใครไวใครได้นะครับแคปหน้าจอและทักมาเช่นเคยครับ FC นะครับผม มาองค์มา EP นี้ก็ประมาณนี้เนาะครับ FC นะฮะ มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้นะครับแต่เน้นๆนะมีน้อยๆแต่เน้นๆนะครับ FC ราคาแบ่งปันกันเช่นเคยครับซื้อได้เท่าไหร่ยังไงใส่ราคามานะครับผม มีราคาในใจนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับพูดมาได้เลยนะครับผมแบ่งปันกันนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับผมติดตามกันนะฮะฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม